เปิดไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วติดเลย
เอาใหม่ค่ะ มา meeting ครั้งที่สามเนาะ
ติดเลยไป meeting ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่สามครับครั้งที่สามก็จะที่เจอที่เดิมจากที่เดิมบ้านราชาวดีครับผม
อ่า ค่ะทำไมถึงเลือกที่นี่ตลอดสามปีคะ
ก็ด้วยด้วยความคุ้นเคยกับสถานที่ครับด้วยความสะดวกสบายแล้วก็ด้วยความที่เคยชินกับคนคนที่นี่ก็เลยง่ายดีตรงนี้แหละดีแล้วครับผม
อืม ค่ะปีนี้พิเศษกว่าทุกปียังไงไหมคะ
ก็ปีนี้ก็น่าจะ มีอะไรให้ทำกับแฟนคลับเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็น่าจะใกล้ชิดมากขึ้นกว่าเดิมครับผม
อ่า
ดูเป็นธรรมเนียมเลยนะคะแบบต้องมีทุกปี
อือฮึ ใช่ใช่ก็เราก็อยากจะไม่อยากให้เขาแค่แบบเห็นเราตามอีเวนต์เฉยๆเราก็อยากจะมีอะไรร่วมกับเขาบ้างอะไรเงี้ยครับ
นี่เลิกสะดวกหรือว่าเป็นประจำในช่วงช่วงนี้
เลิกสะดวก <laughs> เลิกสะดวกแหละครับครับผมก็ปลายปีก็ก็ดีที่ที่มีเวลาว่างอยู่ครับผมก็ดีก็รีบจัดครับผม
เราก็ล็อกคิวให้แฟนคลับเลยเนาะ
เห็นแฟนคลับเหนียวแน่น
ใช่แล้วใช่แล้วฮะ
กี่คนคะแฟนคลับปีนี้
กี่คน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันฮะ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบคนครับ
ร้อยห้าสิบ
บรรยากาศก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิม
อืม เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
สี่
เห็นแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น
คุณหน้าคุ้นตาเหมือนเดิม ฮะ
ปีนี้เริ่มเพิ่มรับเพิ่มมากขึ้น
อ๋อเพิ่มมากขึ้นก็แสดงว่าปีที่แล้วก็น่าจะมีคนเรียกร้องกันมาเยอะไงเขาเขาก็อยากมาอยากมาทำบุญด้วยอยากมาร่วมสนุกกันด้วยครับ
เป็นไงคะได้มีโอกาสใกล้ชิดกับแฟนคลับ
ก็รู้สึกดีนะครับผมว่ามันก็เอ่อดีแล้วที่เราจัดแบบนี้ทุกปีจะได้แบบเห็นภาพเราเราในแบบที่เขาอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าเวลาที่ เอ่อเขาคิดถึงเราอาจจะเห็นในภาพที่ มีทำกิจกรรมดีๆร่วมกันอะไรเงี้ยอืม
วันนี้เราเตรียมอะไรมาเป็นพิเศษให้กับแฟนคลับไหมคะ
ก็อ่ามีเกมมาเล่นกับแฟนคลับแล้วก็มีเพลงมาร้องให้ฟังอะไรเงี้ยครับอืม
เตรียมตัวมาให้จับสัมผัสอะไรยังไงไหม
เต็มที่วันนี้อาบน้ำมาแล้วฮะ
อ่า
จับได้ทุกที่เลยเนาะ
แฟนคลับ ชาวจีนอะไรอย่างนี้มาไหมคะแบบต่าง
<laughs> เออไม่แน่ใจมีส่วนใหญ่อาจจะเป็นต่างจังหวัดน่าจะค่อนข้างเยอะหน่อยครับผมอืม
นะป้าหมากก็มีแฟนคลับชาวจีนเยอะมากเหมือนกัน
ครับผมเออไม่แน่ใจว่าวันนี้มาหรือเปล่า ครับผม
คัดเลือกยังไงคะร้อยห้าสิบคนเนี่ย
อยากจะฝาก
มีสมัคร
จะมีทีมงานคัดเลือก
ครับผมมีทีมงานคัดเลือกครับ
สีส้มนี่เกี่ยวอะไรยังไงไหมคะ
เอ่ออาจจะเป็นสีที่ <laughs> แฟนคลับชอบครับผม
หัวหน้าทีม
<laughs> ก็ดีแล้วครับก็ช่วยกันช่วยกันเลือกช่วยกันเตรียมงานครับผมก็ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ครับผมอือฮึ
เห็นมีคนรักเราขึ้นมากขึ้นทุกปีเป็นไงคะ
ดีครับดีรู้สึกดีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อพี่น้องกลุ่มเอ่อที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับแล้วก็แล้วก็มีที่มาใหม่บ้างก็รู้สึกดีครับผม
อยากจะขอบคุณแฟนคลับอะไรที่เตรียมงานอะไรแบบนี้ให้เรายังไงบ้างไหมเอ่ย
ก็ เอ่อขอบคุณนะครับที่ที่ยังคิดถึงกันตลอดเวลาแล้วก็ที่ยังหาเวลามารวมตัวกันเพื่อทำสิ่งดีๆร่วมกันครับผมก็ขอบคุณมากแล้วก็หวังว่าการ มาในครั้งนี้ทำบุญครั้งนี้จะทำให้เรามีความสุขตลอดไปทั้งชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าครับ
ทำงานเลยนะอ่ะ
พูดถึงละครหน่อยหลายคนว่าเอ้ยพี่หมากแบบ
อัปเดตผลงาน
ฮะ
ห่างหายละครไปนาน
โอ้ก็เนี่ยครับถ่ายอยู่ครับ <laughs> เมื่อวานก็ไปขี่มงขี่ม้าตากแดดกันมาครับผมอืมถ่ายอยู่
จะได้ดูกันตอนไหนคะสองเรื่อง
เอ่อบ่วงอธิษฐานน่าจะได้ดูต้นปีส่วนคลื่นชีวิตก็น่าจะครึ่งปีหลังแหละ
ห่างจากละครไปประมาณกี่เดือนคะ
อืม โอ้เป็นปีเลยมั้งโอ้ยเกือบปีครับเกือบปีใช่ละครที่ไม่ได้
หน้าจอ
on air ก็ก็เนี่ยแหละครับถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ก็ยังฮอตเหมือนเดิม
ก็ยังถ่ายเรื่อยๆครับ
แต่ถึงคิวงานละครเยอะก็แบบขอย้อนกลับไปที่แบบไปเที่ยวกับคิมที่มาลดีฟ
ช่วงที่หายไปก็ไป
อ๋อครับผมก็นั่นแหละครับก็หาโอกาสหาโอกาสได้ไปเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้างเพราะว่าเปิดเปิดกล้องละครกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เราก็ไม่ค่อยได้พักอะไรเงี้ยก็ไปทีนึงก็ไปไกลๆเลยดีกว่า
ทริปนี้ตามใจใครไหมคะ
ตามใจใครไหมตามใจเราแหละเราอยากไปผมอยากไปเองแล้วก็ชวนเอ่อคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยครับผมก็พ่อแม่ก็ไม่เคยไปอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยพาไปด้วยกัน
มีภาพมีภาพสวีทสวีทออกมาเยอะเลย
ไปกี่วันคะ
ไปมาห้าวันฮะห้าวันมั้งประมาณนั้น
ใครไปบ้างเอ่ย
ก็มีพี่สาวแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีน้องครับ
น้ำทะเลหวานเลยไหมคะน้ำ
เป็นไงคะ
หืม
หวานไหมคะ
ทะเลหวานเลยไหมคะ
น้ำทะเลมาดีฟเค็มหรือหวาน
ก็ยังเค็มเหมือนเดิมนะ
แต่มีคนแซวว่าแบบหวานเวอร์มากแบบรูปที่
<laughs> ครับ เหรอ
ภาพในไอจี
ลงกันมา
ก็ ก็ ก็อยากได้ภาพสวยๆกลับมาเยอะๆครับผมทั้งเอ่อภาพของคุณพ่อคุณแม่ด้วยทั้งภาพของเอ่อของของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นตากล้องส่วนตัวให้คิมเลยเนาะ
ใช่เอากล้องไปสามอันน่ะ <laughs> ครับ
โฟโต้อัลบั้ม
เออยัง <laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนยังไม่ได้รวบรวมเลยอ่ะ
จริงๆค่ะเวลาไปด้วยกันนี้มีแบบถ่ายรูปคู่กันไหมถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ลงเลย
ครับ ก็มีบ้างก็มีบ้างก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายให้อย่างเงี้ยครับ
ไม่หูแดงอ่ะ
เหรอ
จะมีโอกาสได้แบบได้ดูภาพเหมือนไหมคะ
ก็น่าจะมีครับก็เดี๋ยวหาโอกาส อาจจะเป็นการทำบุญครั้งต่อไปก็ได้ที่จะรวบรวมภาพอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ไปเป็นกรุ๊ปใหญ่ขนาดนี้ได้มีเวลาสวีทกันบ้างไหม
เหมือน
ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการพักผ่อนแหละครับก็ ก็อยู่ อยู่ที่นั่นก็สบายดีครับผมก็ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนคิมเป็น
กับครอบครัวเป็นไงคะเข้ากับคิมได้ดี
ดีดีดีครับดีไม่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 บ่นไม่อะไร
อ่า
<laughs> ไม่ไม่งอแง
เออคุณ เออพ่อแม่ว่าไงบ้างเอ่ย
ก็ดีครับก็เขาก็รู้จักกันมาระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผมก็ยังชมอยู่เรื่อยๆว่าเออน่ารักดี
พี่หมากคะถึงวันที่ยี่สิบหกนี้จะบินไปที่เกาหลี
แบบนี้เรียกว่าผ่าน
ใช่ครับเอ่อจะบินไปวันที่ยี่สิบห้าครับผมก็ก็ไปรับรางวัลที่ที่ได้นะครับอืม
อันนี้เป็นรางวัลเกี่ยวกับอะไร
เอ่อดาราชายต่างประเทศยอดนิยม <laughs> ก็เขาก็คงมีการทำรีสอร์ท research จากที่นั่น research จากที่นั่นแล้วก็ที่ของไทยด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ก็ได้มาก็ดีใจครับผม
เป็นรางวัลต่างชาติรางวัลต่างประเทศ
รางวัลแรกไหม
ต่างประเทศรางวัลแรกครับผมก็ไม่ค่อยจะได้รับรางวัลอะไรกับเขาหรอกนะก็ก็ได้ครั้งนี้ก็อ่ะเต็มที่ครับแล้วก็เตรียมตัวไปบินบินไปที่นู่น
รางวัลแรก
เห็นว่าครั้งนี้
คนอื่นๆมีใครอีกบ้างพอจะทราบไหม
ก็มีพี่ชมพู่อารยามีพี่โต พี่จาพนมครับผมอืมเท่าที่ทราบ
เห็นว่าครั้งนี้เป็นรางวัลแรกของประเทศไทยนะคะที่จัดให้
ใช่ใช่ได้ข่าวว่าเป็นรางวัลแรกนะที่ที่เขาเอ่อให้ให้นักแสดงเอ่อประเทศไทยได้ได้ได้มีรางวัลครับผมก็ ฮะ
สำหรับตัวเรานี่ได้เป็นลำดับที่เท่าไหร่หรือ
เออมันเป็นเป็นเป็นสาขาดาดาราดารายอดนิยมต่างประเทศครับผมก็เราก็เป็นผู้ชายครับผมก็พี่ชมพู่ก็เป็นฝ่ายผู้หญิง
คิดว่า หรือว่าความสามารถหรืออะไรของเราไปเตะตาของที่นู่นไหมคะ
เออ <laughs> เออ ก็อาจจะเป็นละครช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นเอ่อแอบรักออนไลน์นะครับก็ก็น่าจะมีกระแสค่อนข้างดีแล้วก็ทางนั้นก็อาจจะได้ชมกันก็เลยก็เลยอาจจะเลือกเรามั้ง
หวังมีแฟนคลับเกาหลีอะไรอย่างงี้เพิ่มขึ้น
ตัวอินเตอร์แบบ
โอ้ถ้ามีก็ดีครับก็จะได้ไปเกาหลีบ่อยๆหน่อย
ปีใหม่ปีใหม่มีแผนไปไหนคะ
<laughs> ปีใหม่กลับบ้านครับกลับลำปาง
กลับคนเดียวหรือกลับเป็นคู่คะ
เดี๋ยวดูก่อนครับ
อ่าแต่ว่ามีชวนใช่ไหม
มีชวนบ้างหรือยังเอ่ย
<laughs> ก็มีถามถามกันบ้างแล้วก็ก็อาจจะได้ไปเพราะหนึ่งคือไปทำบุญกันด้วยวันที่ยี่สิบเจ็ด ครับผมไปกันที่เชียงใหม่ครับผมก็น้องก็ไปทำบุญด้วยครับผมก็อาจจะอยู่ยาวเลย
ไปสักกี่วันดีคะ
ยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลย
มีเราขับไปเที่ยวพาไปไหน
หึ
เขามีให้พาไปไหนไหมคะ
เขาไม่ได้พาไม่ได้ให้พาไปไหนนะครับเขาก็คงไปเที่ยวมาแล้วเขาก็ไปเกาหลีมาทิ้งเราอยู่ประเทศไทยอยู่คนเดียวเนี่ยครับ
นี่คือพูดแบบน้อยใจหรือว่ายังไงคะ
<laughs> เอาอยากไปด้วย <laughs> อยากไปด้วยอยากพักบ้าง
เขาไม่ชวนเราหรือว่าไง
เราไม่เราไม่ว่างจริงๆเราก็เลยไม่ได้ไปครับผมอืม
เห็นมี ทำเสื้อทำ
ใช่แล้วตอนนี้ก็ขายเอ่อขายเสื้อคู่อยู่แล้วก็เงินที่ได้ทั้งหมดครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยแล้วก็มอบให้ที่โรงเรียนที่เราจะไปทำบุญกันวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้
ที่ไหนคะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับโรงเรียนสักโรงเรียนหนึ่งที่อำเภอแม่แมะนะครับผม
ทำไมเลือกเป็นโรงเรียนนี้
ก็เอ่อคุณพ่อคุณแม่ได้ไปที่นั่นมาแล้วไปเจอน้องๆเจอคุณครูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เออเราไปช่วยเขาที่นี่ดีกว่าอากาศดีด้วยสถานที่ก็ดีด้วย
มีเสื้อคู่รักคู่จิ้นคู่บุญ
คู่บุญคู่คู่คู่ทุกอย่างครับ <laughs> อ่า
คู่ชีวิตไหมคะ
จะมีมี
หืม
คู่ชีวิตไหมคะ
คู่ชีวิต แล้วแต่จะคิดแล้วกันครับ
นี่จะมีแบบจัดงานแฟนคลับคู่อย่างนี้บ้างไหมคะ
อืม มีสิทธิ์มีสิทธิ์เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนก็หาหาจัดเรื่อยๆแล้วก็การจัดแต่ละครั้งเนี่ยคงเป็นการ ร่วมกันทำบุญอะไรบางอย่างแหละผมว่าผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันเอ่อที่เราสบายใจแล้วก็รู้สึกดีด้วยฮะ
โอเคไหมคะขอบคุณค่ะ